สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง K-Beauty Fit ของเรานะคะ วันนี้มา double click เป็นกำลังใจให้กันก่อนนะคะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ทุกวันและค่อยๆทำตาม รับรองว่าสุขภาพจะดีขึ้นแน่นอนค่ะ ไปกันเลย
มา warm up กันก่อนค่ะ ปรบมือดังๆ พร้อมแล้วกดหัวใจให้ด้วยนะคะ เริ่มเดินยกเข่าค่ะ ทำ8ครั้ง แกว่งแขนให้เต็มที่ สู้ๆ ค่ะ ก้าวข้างตบมือค่ะ ทำ6ครั้ง ซ้ายขวา ซ้ายขวา สนุกสนุกค่ะ
squat แล้วต่อยค่ะ ทำ8ครั้ง ชกไปข้างหน้า เบิร์นไขมันกันค่ะ
ยกเข่าสูงๆค่ะ ทำ10ครั้ง แตะศอกกับเข่า เน้นหน้าท้องด้านข้างนะคะ
เตะส้นเท้าไปก้นเลยค่ะ ทำ12 ครั้ง เร็วขึ้นอีกนิด สู้ๆ ค่ะ
มา jumping jacks กันค่ะ ทำ10ครั้ง เต็มที่เลยนะคะ สุดยอด
ท่า burpee แบบง่ายค่ะ ทำ5ครั้ง ท้าทายตัวเอง เก่งมากค่ะ
เหนื่อยกันไหมคะ อย่าลืมพักดื่มน้ำนะคะ อยากรู้เคล็ดลับตัวช่วยเบิร์นไขมัน DM มาหาเราได้เลยค่ะ
เก่งมากค่ะทุกคน เต้นได้สุดยอดเลย Don't forget to like and subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย